เนาะ คือว่าได้เกือบหลายคู่แล้ววันนี้บ่ยันเก่าดอกตัวนี้เนาะ
แม่น
ใบใส่ย่ามบุญเราเตียงว่าถ้าบ่มีบุญนี่พอแห้งว่าสิบ่ได้ใส่ อ๋อเอาเด้อน้องเด้อหนึ่งรถตามสบายเจ้าเด้อแล้วเราบอกว่าอะไร
โดยแล้วล่ะ
โอ้ เดี๋ยวเรียบร้อยบาทนี่ อืม อ่ะ เข้าในในนี่เด้อ ลูกเราลง
ไปเที่ยวงานบุญให้อ่าน
บ่
เอามีงานบุญวะ
งานอยู่เดินบานเนี่ยเด้สองมื้อ อ่าเนี่ย มาทางนี้ ยังเพื่ออันพึ่งบ่ไรคือเก่าเนาะสบายดีเด้
โอ้สบายดี
อ โดยเชียดยังนี่
สีซัด
น้ำมันบัดจักบ่ไร
ยัง
โอ้ ยังหอบเลย
ฮะ ติดจากกินนี่สาบุญเลยโอ้นะซับ ซ้ำ
หอบชาวงาบอยู่ตรงนี้ ว่าล็อกก็ดี
ติดจักนี่เมื่อยก็เฮ็ดเวียกบ่ได้สาบุญเลย
เฮ้ยขาดช้ำ เรียบร้อย
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดพี่น้อง
โอ้ยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดชุมเจ้าบ่ทันน้ำซ้ำ
โอ้ยเนาะ
เสื้อขาด
โอ้
เสื้อขาดพี่น้องเลย
เสือกขาดเลย
บ่น้อยบ่จัก
แล้วเนาะ
ขาดเลยพี่น้องเอ้ย
คน ทางผู้เสียวเนาะ
โดย
สบายดีเด้อทางบ่พร
พี่น้องเนาะ
เห็นเพิ่นอยู่แต่บ่ฮู้ชื่อเพิ่น
บ่าวแอนบ่ บ่าวแอนสตูดิโอ
เบาแอนโอ
แม่น้บ่าวแอนสตูดิโอใส่ขาดบ่
โอ้ยได้ บ่สิ สิทักทายเพิ่นก็ยันว่าว่าทักบ่ถูกเพิ่นก็บ่ปากนำพุ่นนะ
กินส้มหลายโพดใส่ขาด
สวัสดีเด้อบ่พรเนาะโดยฮู้
มาเรื่อยเนาะสบุญแถวนี้
ห่วยมาจนมันหมู่บ่มาพุ่นแหน่ โดยโดย
อ่าสายสายขาดพี่น้อง
อ่าเนาะกำลังซ้ายขาดเบิ่งซ้าย
ตัดเครื่องขาด
ไปหยอกกันกับบ่พร
ใส่ขาด
ใส่ขาด
ใส่ขาดเลย
กินเผ็ดส้มหลายโพดนั่นแหละบ่อยากกินอยากกิน
อืม
สบายดีเพื่อนบ่เตียง โดย
เพิ่นบ่เตียง เราเรามีบ่เตียงแล้วนะคะ จะเชื่อว่าเตียงคู่ว่าอยู่ยาเราว่าเดี๋ยวบอกเพื่อนเราอะ
แล้วว่า
โอ้
ก็แต่ว่านนี่ใช่บ่ได้อาบน้ำเลยเหรอโอ้
โอ
อืมแม่
้
<laughs> ยัน
ว่าเจ้าก็ใส่ร้ายแล้วโพดหรอก
ทางบ่าวยันทางบ่าวเตียงแล้วหนาวเหรอวะ
อ๋อเทมันเจ้าของเจ้าของหนาวดิ
แม่นดีบ่เนาะ บ่ได้อาบน้ำเมื่อคืนนี่นะ
เจ้าเจ้าของเองหนาวบ่
เมื่อคืนนี่บ่ได้อาบอาบที่เช้านี่
ใจก่อนนะเปลี่ยนใจก่อน
ป้าน้องเตียวอาบน้ำ
แต่ว่ามัน
ฮะ
มันโดนแหละเนาะ
โดนละ
ของไผ
วันนั้นก็หอบหืดหอบหืดอยู่มั้ย
อ่ะ
ไปไปอ้วนโอ้ย
ดึงจักรซ้ำเฮ็ดเวียก
สิปลูกผักยังให้น้องตัวนี้
ดึงจักรสองสามบาทนี่ก็ได้
ในพัก ในผักกาด
ในประกาศประกาศขึ้นบ่
เลย
โล
บ่พอเราเบิ่งว่าของเทศหรือของปลอมเนาะสำรวจเบิ่งสายไฟเพิ่นได้ สายของ
มีบ่อันนั้น
น้องแต๋วมีว่ากาแฟ
บ่ยาวมีบ่
อืม ยืมกาแฟ ยืมกาแฟมาต่อ
เอออันแม่งทำพูดแล้ว
ปลูกอันน่ะปลูกแล้วปลูกหัวสิไข่ผุนเนาะเกินอยู่ อ่า
สร้างมันก็บ่ลาวดึงมือ
ได้แม่
แม่นบ่
มาโอ้สร้างแล้วได้หน่วยใหญ่
นานพักน้องแต๋ว
มันบ่ล่มบ่บัดนี้
แบบว่า ถึงเวลาสมมติว่าเฮือนเฮ็ดไว้ก็แม่นได้เอาพักอันนี้ขึ้นใส่รับชีนรับไข่เลย
เบาลีเราไปเปลี่ยนใหม่แล้ว
อ่า
เราเอาหน่วยน้อยมาบัด
เพิ่นก็ให้เปลี่ยนเฉย
เปลี่ยนก็เพิ่มเงินหั่นแหละ
เอาหน่วยใหญ่ไปเปลี่ยนหน่วยน้อย
แม่นเพราะว่ามันเป็นมือซองเลยเด้กระเจ้าว่าคะแนนว่าได้ออกออกจากห้างกระเจ้าเนี่ยมาใส่เนี่ยเป็นมือซองแล้วนะ
อืมแบบเดียวกับ
แม่น
เดี๋ยวง่ายว่าเขาซื้อทองนะ
แม่น
ใช้บ่ใช้ย่างกับเอาเข้าไปนี่
แม่นต้องต้องเสียเงินอยู่แล้ว
ต้องเลยเสียเงินอีกห้าร้อยบาทเอาได้
อันนี้ก็คือกันแล้วเขาเอาลงมาแหละก็คือแบบเรียบร้อยเขาได้ตัดสายไฟไปแหละ
อืม โดย
คะแนนเขายังบ่แกะนะแม่นอยู่ได้อยู่ แต่ยังใครกระเจ้ายังให้เปลี่ยนให้นะ
เดี๋ยว
น้ำสั่งเพื่อนแต้วนี่โอ้สุดยอดเลยบาดนี่ทำ
เบิ่ง
หยอดเลย
พี่ปลูก ปลูกผักปลูกหยัง
มันสิปลูกบ่นี่
โอ้
รุ่นละมือช้างพี่เด้อบ่เฮ้ยขาดคือมีอยู่บ่คักบ่
บ่มันบ่เรียบแคม
ได้ยินบ่นี่
โอ้บ่เดียวคำแคม
เอา มีเงินบ่สองแสนแล้วให้มึงหนวดเนี่ย เติมมัน
อืม เอามืออันสะเลย อ่า
ฮะ
อืมอ่ะโอ้ สิปลูกผักกาดบัดนี้
ตัวปัญญาก่อนแล้วก็อันเสียงลมเนาะบ่ได้ยินนะ
อืม
มันก็ขาดดูบ่นี่นะ
ฮะ
คนผลึกนี้เนาะดึงเสื้อดึงขาด
เออเดี๋ยวมันมาตัวอยู่ใช่นี่
บ่มันมันอันนั้นนะ
อ่ะมา
แล้วกันนี่กันเลย
อ่า
คนขยัน
คนขยัน
บ่ลายคนขยัน
อ๋อยายคนขยันเราอันยาเครียดนะบ่เชียว เราเศร้าเราเครียดนะ
เจ้าแล้ว
เศร้าเราบ่
แบบว่าให้เครดิตเบายาวนะ
เออ
เบายาวเป็นคนดีเด้
เสียสละบ่
คุมือนี่เบายาวเป็นคนดีเสียสละ เสียสละให้เบาไล
อืม โอ้ย
ฮะ
อ่ะเนาะ อืม
บ้านโคกคือกัน
อ่ะ
วันโคก
มันโคก
รอดังเลยรอคิดอยู่
<laughs> เจ้าเจ้าได้บ่ยาวเจ้าย่านมวยมัวล้างแบบบ่ออกแล้วบ่นี่
โคกใหญ่คือกันแต่มาได้เมียอยู่พี่
ลงด้วยบ่เนาะ
ๆเลย
โอ้เอ้ยคิดว่าซาผู้ได้ซารถหุ่นยังบ่ได้ช่องสีเหลืองนี่นะ โอ
เอาแต่ได้ก่อน
้ ฮะ
สิเอาแต่ได้ก่อน
บ่แม่น
อันนี้พักยังนี่
เอาเอาตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้วะ
แมนพักตัว
โอ้ย
ตัวนี้
นั้นปลูกยากเลยตัวนั้น
อันนี้ตดบ่ตัวนี้
ตัวนี้ต้น
ขาใหญ่เด้อ
ตัวนี้เขากินสบายตัวนี้
อ่ามาโลด
กินสบายบ่
เอ อ
มันได้กินไว้
ขอย่านแต่มุนงามเด้อ
สิหามไป
คะแนนบ่มีมุนงามก็ถือว่ารอดไป
สังเกตอยู่นี่ก็ได้เนาะ
รอดอยู่
เพราะว่าของน้องน้ำพลน่ะ มุนงามมาไปแท้ๆโอ้ยมีได้เชียว
แม่นได้น่ะนี่
นี่ใครเนี่ยอันนี้มันเอาไปบ่ได้ตัวนี้มันมิดมันใหญ่
มันใหญ่แต่เรามิดน้อย
มันเอาไปบ่ได้
มิดน้อยอัน
แกแน่ว่ามันบ่ออกไปว่าหมดเอาไปเบิดแถวๆเอ้ย
อ๋อ
เด้อ อืมคนวานแล้ว
โอ้
เอาพี่น้องเลยเนาะ
วานแล้ว
พอดีได้โทรมาขอเงินซื้อน้ำมันพี่น้องเลย
โอ้
แต่บ่รับโทรศัพท์ก็ดี
อืม อืมเสียเงินละติ
เสียเงินเลย
เรื่องธรรมดาบ่ยาวเอ้ย
ฮะ
อืม
อายน้อง
เนาะ
สิตายแล้วข่อยก็ได้
สิได้แล้ว
อืมสิล่มเลยติ
สิล่มแล้ว
สิลงแล้ว
ว่าไผแล้วเรื่องเงินเรื่องครับเนี่ย
เออ
อืม
นี่แต่ว่าข่อยมีอ้ายกะ
อืม
อืม
ไผบ่ฮู้ไผเด้
แม่น
เขาก็คิดว่าข่อยพายกระเป๋าใหญ่มีเงินแต่จริงข่อยพายมีมีแต่โทรศัพท์
แม่น
<laughs> เงินบ่ฮอดแสน
อ่ะ บ้านแล้วเรียบร้อยเนาะ
อ่า
บ้านแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
บานไปที่เรียบร้อย
อ่ะ ว่าแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะ ป่านแล้วก็หมู่ในแพนซ่องบุญในน้องแต้ว
ฮะ
ซ่องบุญนะแพซ่องบุญนะ
บุญเชื่อเฮ้ยนะ
อืม
บ่ได้เขียนชื่อ
บ่ได้เขียนชื่อเขียนให้แน่
มีแนวนะ
ฮะ
อ่า
บ่
แดง
ฮะ
อืม
แกะเบิ่งแล้วบ่แกะก็ยา โอ้ให้น้องแต้วนะให้บุญเนาะบุญเพื่อนนานาพ่อ
โดย
อาจารย์บ่
เฒ่าย่านบ่ได้ไปวันจันทร์
อ๋อ
โดยก็ได้ชี้ให้ทั้งอาจารย์เลยหรือ
โดย
ข่อยส่งได้ข่อยนะ
ว่าทั้งบ่เสียว อ่า
มื้อนั้นจะส่งหรอบ่
แม่นส่งเบิดล่ะ
มีคนส่งเบิดแล้วประธานก็ส่งลุงเฮิมก็ส่ง
อืม
คำว่านั่นก็ไป
ยังยังเหลือแต่เบาลี่ครับ เอ่อเบาเตียงยังบ่ได้ส่งเพิ่นสิไปเองทั้ง
แล้วก็ค่อย
มัน
เชี่ยวพร้อม
อืม
ถึงถึงมือมันหยังก็
วันจันทร์พอวันจันทร์นี่น้องพิงเข้าเฮียนเดี๋ยวยันไปบ่ทัน
วันจันทร์ อืมเอายามแรงๆก็ได้
ตอนแรงพัง
ถ้าถ้าไปแล้วบ่ได้นั่ง
ไปยัง อืม
คือฮู้แหละชะตากรรม
พังเบิ่งข่อยนะแล้วแต่โซเฟอร์
อืม โดยเอาครับ
โซเฟอร์พาไปก็ไป
คันว่าเลิกงานเลิกการแล้วก็ไป
โดยถ้าว่าไปท่านก็สิไปน้ำดังไปไปหมู่
โดย
แม่นแม่น
ตืบอีกเนาะอันนี้คือฝากซอง
โดยโดยโดยได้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  โดย
อันอันผู้ที่
เอาบุญน้ำกัน
เอาเงินใส่บ่
อันเสียนั่นเป็นเป็นหยังกับเจ้านะอาจารย์
บ่เงินเอ้ยใช่แล้วเอ้ยฮะ
โดย
แล้วเป็นหยังกับเจ้านะ
ไป
ผู้ที่เสียนะ
ว้าวเป็นตาข่อยแท้ๆนี่แหละ
เป็นตา
ของของแท้ได้บ่
แม่นแท้ๆเลย เราเป็นตา
อืม เออ
เอา
โอ้ย อ่า เอากันกว่านี่ เอาละทั้งนั้นเร่งอย่างเดียว
บ่ได้พังอย่างเลยเนาะ
บ่ได้ฟังอย่างเลย อ่าเอาหน่อยเฮ็ดได้
อ๋อ ลุยเลยบ่นี่นะ
ลุยเลย คน อ่าเนาะคือแต่ว่าให้น้องแตวให้ทั้งพ่อเสียวเนาะเขาหยอกน้องแตวเพิ่น ช่องบุญเด้อเนาะ
เนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะทางเสี่ยวก็ได้เด้อ โดยโดยรับโดย้กล่าว
เอ ย ก็บอกยังบ่ได้ยินเลยตอนนี้
พี่น้องเอ้ย
วู้ เอ้ย บ่ได้ยินเลยฮะยังบ่ได้ไปเนาะ
เองแต่แต่เด้อ
ทางบุญ บ่ บ่ไหวแล้วบ่ยาวเว้ย
โอ้ยไปทางไหนก็ได้ว่ะ
แต่ว่าอีหยังบ่เข้าใจกันเลยเมื่อกี้นี่ โดย บ่ไหวบ่ไหว บ่รู้ก็กลัวเลย อ๋อ ตั้งแต่ออกแห้งอยู่บ่น้ำนี่ แห้งบ่ อืม บ่ไหวบ่ไหว ออกถอยออกมานอกก่อน เนาะกับเมื่อกี้นี่ช่องหันก็เป็นช่องบุญพ่อพี่น้องบุญมื้อนั่นแหละเพราะวันจันทร์นี่ยันสบุญยากเนาะเลยก็ได้ให้ทาง น้องแต๋ว ยืนให้ทางอาจารย์เล่าเนาะหรือว่าทางเสี่ยวแหละพ่อพี่น้องเลย อ๋อ อ่ะบ่ไหวตอนนี้ หนีออกมาจากเสียงจักเนาะ โอ้ยพี่น้องเลย อืม แถวที่หนึ่งเข้าบัดนี้ หนึ่งเข้าให้กิน ให้กินยังแต่เว้นนี่
เขาก่อน
ฮะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เส้นบัว
โอ้ โอ้ยบ่ได้มากินอยู่พุ่นเด้อกินแถวบ้านพุ่นซิมเลย กินอยู่บ้านแม่น้องเน่งแกงหน่อไม้ก้อยปลา เดี๋ยวมากินข้าวน้ำ เอ่อ ที่หนึ่งข้าวว่าเลยนะ อืม ออกมาหนึ่งอยู่นอกก่อนตอนฝนบ่ตกเนาะ ฝนตกจนง่ายเข้าใน โอ้กองเพลินมาดไว้เนาะ ข้อเดียวเฮ้ยพี่น้องเลย เอ่อ เชื่องไว้ยังเชื่องยังน้ำดังนะ
กระเป๋าโทรศัพท์
โอ้ คิดว่ายัดยังเชื่องไว้ กำลังชีหนึ่งเข้า
แพงไว้แพงโทรศัพท์ไว้
ฮะ
แพงโทรศัพท์ไว้
แพงไว้เห็นยังเฮ้ย
มันแพง
ฮะ
มันแพง
แพงไว้มันแพงอืม อ่ะเนาะ โอ้ ล้างออยไฟ ประตูมาอีกเลย นั่งเอออ่างไฟอ้อยไฟหนึ่งข้าวตอนแรง เออ มื้อเช้านี่หนาวมื้อเช้านี่เริ่มฮ้อนแล้ววันนี้เนาะ เริ่มฮ้อน เอ่อ มื้อไรจะน้อง เครื่องเฮือนมื้อไหน ย่อมื้อวันจันทร์เครื่องมื้ออื่นบ่ เออ เอาทั้งพ่อสร้างนี่บ่เฮ็ดนะ อ่า เดี๋ยวหนึ่งเข้า เอาเก็บเกี่ยวขี้เหนียวใส่เตา โมเมนเตารุ่นช้อนพื้นใส่เนาะ ถ้าเตาช้อนพื้นน่ะหนึ่งง่าย เดิน ปล่อยไฟ นี่แหละสบุนเอาไว้ ขอนาส่วนพื้นน้ำประตูนะ มาไว้เวลาอ้อยพื้นอ้อยไฟแบบนี้แหละก็สิง่าย โอ้เบาเลยบาทนี่ กินนี่เบายังจักอีหยังกันเงือกครัวอย่างเดียว น้องแตวเอ้ยถามอีกนึงแกล้งหัวเงือกครัวแน่ นะ คือว่าได้เกือบหลายคู่แล้วบัดนี้บ่ยันเก่าดอกตัวนี้เนาะ
แม่น
ใบใส่ย่ามบุญเราเตียงว่าถ้าบ่มีบุญนี่พอแห้งว่าสิบ่ได้ใส่ เออเอาเด้อน้องเด้อหนึ่งรถตามสบายเจ้าเด้อแล้วเราบอกว่าอะไร
โดยแล้วล่ะ
โอ้ เดี๋ยวเรียบร้อยบาทนี่ อืม อ่ะ เข่าในในนี่เด้อ ลูกเราลงเตะหันพอแห้งแล้วเนาะ อ่าเลย
เบิดแล้วว่าต้นไม้ตัดบัดนี้ เบิดแล้วเนาะบัด
มีแต่ต้นรูนั่นเหรอวะ
เหลือต้นดูที่ยาแล้วต้นดูนี่
มวยมวย มวยตัดได้ต้นรู แล้วเอาไว้ก่อนเผื่อมีอีกเราว่าบางบ่ได้
กันบ่ได้เฮ็ดนานพักนี่ก็สิเผาถ่านเลยเลย
เอาเผาก็สิเป็นหยังนี่เผาเลยก็ได้
มันบ่มี
เผาอยู่ดินแล้วผู้ แล้วบ่ให้แล้ว
อืมเผาเป็นบ่เจ้าล่ะ
เป็น
เป็น
โอ้ยพอดีเลยนี่เผาถ่านแม่นเบิดนะ
เด้นี่
นั่นล่ะใช้กับเหงามันนะ
เจฮะ เจหันก็ได้หันแล้วกันหรือว่าไอ้คออันเผาอันนั้นหมองอันนั้นโพดหันก็ได้เอาอันลักออก อ๋อ อ๋อ
อ่ะไปลองเลย
เจ้าเผาอะไรเอ้ยสิได้มาขอใส่น้ำ
เฮ็ดยังไงกินข้าวบ่
สินึ่งข้าว
สินึ่งข้าวน้องแต๋วอะ นึ่งข้าวตอนแดง
นึ่งข้าวเป็นใช่บ่
เป็น
เอ้าถามซะนี่ซื้อทิศยังอะนะ
บ่แม่นน้องแต่ว่าแต่ละมื้ออันแต่ละมื้อเฮานี่ได้หนึ่งรอถ่าอันกินน้ำกันในทีมงานเราอะ
เออ แม่นแม่นแม่นพี่น้องเนาะ
ถ้าบ่ได้บอกก็บ่ได้หัวติ
ต้องงอกับบ่ได้หัวเบ้าเราเบิดหลายเลยพี่น้องคิดว่าอย่างไร
อืม
อ่ะเป็น
อ่าเนาะก่อน
มื้อนี้ถือว่าเราได้นานพักหลายนานอยู่เนาะเฮ็ดมาอีกสองนานนี่สเตล
โอ้ ก็ พอก่อน
พอก่อนบ่
อืม
ถามเบิ่งเฮือนก่อนว่าเฮือนฮอดใจ
ถ้าบ่เงินฮอดไข่
อืมเพื่อนนี่บ่ก็ยังมองนี่
ไป ยาวเติบเลย
ได้นี่ก็ยังยังมอง
ก็อยากให้ยับไปทางหน้า
ผีได้ฮอดแล้วผีได้นี่แล้วก็ไปเพิ่งผู้
แม่
บ่สิบสองเมตรนะมันก็บ่ได้ห้องปานใดได้
มีหยังนะ
ประตูนใส่อย่างน้อยอีกเด้อบาดนี่
เนาะ ใส่แล้วใส่แล้วนี่ดีแท้ เจอพญาตะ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 นะครับ
เพราะว่ามื้อนี้ไปตั้งเสาเทคาน้องหนิงก็สิบสองเมตรคูณเจ็ดคูณสิบสองก็ซ้ำกันกับเพื่อนเจ้านี่ก็ ห่วย
เจ็ดคูณสิบสอง
แม่น
โอ้ใหญ่เลยพี่น้องเลย
ไหนวะ
อันทางเพิ่นทางผู้ใหญ่เพิ่นสิตั้งให้น้องจักเมตรซะ
ห้องน้ำกวมได้บ่
บ่ฮู้
อืม
ทั่วย่อมันจันทร์นี่บ่เพิ่น
เลย
ได้ยินแต่ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเพื่อนน้องเตียวนี่เจ็ดคูณสิบสองแต่ว่าทางสบุญยังบ่ได้ถามทางสบุญเพิ่นอีกเทื่อนึง
อืม
แต่ได้ เอฟ ซี นะคอมเมนต์มาตอนเอ่ยถามเจ้า
เลย
แต่น้องแตวยังบ่ฮู้บ่
ยังบ่ทันฮู้
ข้อยก็ยังบ่ได้ฮู้เลยว่าสุว่าเฮือนน้องเพิ่นเออเฮือนสแตลนี่สิได้
อืม จักเม็ดคูณจักเม็ด
จักเม็ดจักเม็ดบ่ฮู้เลยข้อยบ่ฮู้จักไผเป็นคนกำตอนนี้ บ่เตียงบ่
โอ้โห
เจ้าก็บ่ฮู้คือกัน
ข่อยก็บ่ฮู้ น้องแตวได้เพิ่นว่าแน่นะจ๊ะน้องเพิ่นมามื้อนี้
บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้
อ่ะเพิ่นบอกว่านั่นใดเพิ่นบอกว่ามื้ออื่นสิมาเครื่องเฮือนหรือว่านั่นใดเพิ่นได้บอกอยู่บ่
อ่า มื้ออื่นสิมาถึง
ไผมาบอก
แม่บุญ
อืม
อืมมีแต่เตรียมพร้อมมื้ออื่นสิมาเครื่องเฮือนให้เจ้าบ่ฮือแม่นย่อ
เลย
พอข้อยก็บ่ได้ฮู้ว่าสิทธิ์อยู่นำไผเลยอันเตือนเฮือนอัน
อืม แต่ตามที่น้องแตวเว้าตะกี้ว่าค่าสร้างนี่นำแม่บุญบ่
แม่น
เนาะ ค่าสร้างอันตั้งเสาเทคานนี่
เราน่ะมีแต่ค่าสร้างบ่หรือว่ามีอีก
ก็มีแฮ่ทราย
ให้ใส่มาแล้ว
เลย
แต่ก็ปูนก็มาแล้วเนาะ
เลย
ว่าไงเดี๋ยวจะซะเราเดี๋ยวจะงบค่าสร้าง
ก็รอท่าเบิ่งน้ำกันติดตามน้ำกันเนาะที่เฮือนของน้องแตวตอนนี้เว้ายาวไอ้
อืม
เอฟ ซี กำลังรุ่นกันขนาดได้สามครอบครัวตอนนี้
พูดมา
น้ำฝนน้องแตวน้องนิ้ง
ไปสิแล้วก่อน
แม่นเพราะว่าตั้งเสาไล่เดียกันเลยเด้ในภายอาทิตย์เดียวกัน
อ่า
แด่น้องน้องน้ำฝนนี่
อ๋อ อันงบน้องหนิงเนี่ยมาเบิดแล้วบ่
ตอนนี้หันได้งบฮอนตั้งเสาเทคาน
มีแค่นั้น
โดยฮอตแต่หันแต่ว่าทาง เอฟ ซี ว่ารอถ่าเบิ่งไผ่สีแล้วก่อนนะ โอ้
เลย
น้องแตวเด้ในใจเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
<laughs> ลุ้นอยู่
รุ่นอยู่รุ่นคือกันอีก
อ่ะค่อยว่างบ
เลย
ภายสิแล้วไว้ก่อนเนี่ยว่าพอสู่สาวแตวบ่ได้หรอกครับ
อืม
มามันมาเบิดแล้วเด้เครื่องของมาเบิดเลย
รอถ่ารอถ่าติดตามน้ำกันเนาะเพราะว่า
งบอิหยังมาเบิดแล้ว มีแต่รอตั้งขึ้นแล้วก็ก็คือเฮือนเราอะนะเพอมันเครื่อง
แมน เพราะว่า
คือ เพราะว่าส่วนของน้องน้ำฝนนี่เราบ่รู้ว่ามาเบิดหรือเบิดเราบ่รู้เพราะว่าเป็นความดูแลของสาวบุญเพิ่นเราก็
แมน
เอ่อจักยัง เบิดครบบ่หรือบ่ได้หลายเราก็บ่รู้
พอ ของน้องแต๋วตอนนี้ทั้งสบุญก็ยังเรือ อยู่หาล้านหาแสน
เดี๋ยวแปดแสนก่อน มีแต่สิไปซื้อข้าวกินก่อนเด้อยืมก่อนได้บ่
เลยได้
<laughs> ยืมก่อน
ยืมซื้อข้าวกินก่อนได้ข่อย
ตอนนี้เนาะ ก็มีแต่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้ระบุให้ซื้อหยังเพิ่นว่ารอท่าเบิ่ง
เลย
ให้เอื้อยเก็บงบส่วนตัวนี้ไว้
อืม
ถ้าว่าน้องแต๋วขาดเดืออีหยังแห่ทรายเอื้อยก็สิจัดการ
ข่อยก็พุ่นละ เก็บไว้นี่แหล้ว บ่มีหยังซื้อก็ไว้ผูกแขนมาขึ้นเรือนพุ่นแหล้วข่อย
เลย
แม่นได้เออเนาะถ้าว่าเป็นไปได้หั่นไม่ ถ้าว่ามีครบบ่แล้วเอื้อยก็งบตัวนี้ไว้ซื้ออันหมูเนาะ
แหม
เลย
ชิ้นหมูซื้อผักซื้อ
เลย
เป็นหยัง
ผ้าห่มให้น้องแต๋วซะ
เออ
เลย
ได้เบิด
โอ้น้องแต๋วอ่ะ เอ้ยว่ะให้เคลื่อนเฮาเสาเฮาขึ้นก้อนแล้วว่ะ <laughs> โอ้เรากำลังตื่นเต้นอยู่ในตอนนี้เรา
อ่ะมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเป็นเป็นเกียรติเลยมื้อนี้ทางอาจารย์เพิ่นมาเยี่ยมมายาม
อืม
เลย
อ่าโอเคเป็นเกียรติแมน
อ่า ปกติเพิ่นบ่ได้มาฮอดง่ายๆเด้อฮะ
โอ้ทางบ่พรเนาะ
อาจสิมีข่าวดีบ่จ๊ะ
ฮะ
ฮะ
สิมีข่าวดีบ่จ๊ะ
จักเด้อถามเด้อตัวนี้
เออถามมึงเนาะมึงดูเอิ้นมาสิ
<laughs>
<laughs> นี่ละอาจารย์เนี่ย
อาจารย์อาจารย์เกียร์
เพราะว่าหลักๆแต่เริ่มต้นเลยเนาะกะเดอเฮ็ดอันฮู้จักเฮ็ด YouTube นี่กะทางบ่พร แล้วก็ต่อมากะทาง
แม่ บ่าวพรก็เป็นน้อง
น้องเมีย
น้องเมีย
พ่อเสี่ยว
พ่อเสี่ยวอาจารย์ลาว แต่ว่าบ่าวพรเราสิเป็นคนขี้อายนิดนึง
แม่น คือเป็นหยังเอื้อยคือเอิ้นเราว่าเสี่ยว
นี่ไปไกลกัน
เพราะว่าไอ เอิ้นกันแบบมือผูกแขนน้องบิวดี้ออกไพ่หวยพี่น้องเอ้ย น้องเราว่าผูกแขน
แต่ยังมี YouTube
แล้วมาผูก แมนตอนยังตอนสบุนยังไม่ได้ YouTube เลย
แม่น
แล้วมาผูกแขน
ยังบ่เฮ็ดหยังเลยตอนนั้น
แมน อ่าก็ได้เอิ้นได้หักแพงกันมาเด้ย
เด้อกินได้ไม่เข้าบ่
อ่ะตามสบายน้องเอ้ย มีแต่ว่าเอ้ยสิกลับก่อนนะยาวไอ้บัดนี้
โอเคโอเคเฮาก็คือกันนะหน่อยก่อน
สิกลับเมื่อ พาลูกสาว ว่าได้สัญญากับเพิ่นว่าไปขี่มักตะลุดก่อน
อืม
ตอนเสาร์อาทิตย์เด้
อยู่ที่โน่นนี่บ่
แม่นอยู่เดินบานนี่ไปบ่แตวไปเที่ยวงานบุญ
บ่
บ่
เอามีงานบุญบ่ซะ
งานอยู่เดินบานนี่เด้สองมื้อ
อยู่แถวกับสามบ่
หม่องบุญที่สองนี่
โอ้จะพ่อเมียข่อยสั่งโทรมาโดโดกินนี่เด้อ แม่นดีไผเราเอาลูกป้านำไผเด้บัดนี้
อันนะสัน
อ๋อ
เป็นงานบุญจับอันจัดอันตลาดนัด
อื
ครบรอบจัดงานตลาดนัดสองมื้อ
ม ก็ไปหาเมียเขากินนี่พอได้ยินเสียงเพลงรอรอรออยู่ เอาแล้วบัดนี้พี่น้อง
อยู่โรงเรียนเหรอ
ฮะ
อยู่ไส
ซิโน
เจโน
อ๋อ
ได้เอ้ยกลับป้าเด้อแต๋วเด้อบื้อนจังมาใหม่เนาะสบายดีเด้อไปยาวกลับก่อนเด้อยาวเด้
เพราะว่าเพื่อนเพิ่นอยู่หั่นเด้ โอเคโอเคสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ เนาะโดยไปทางเฮานี่ก็ ไปไว้มาไว้เพื่อพี่น้องเอ้ยไป
เออแต่
กลับปะก่อนบัดนี่
มายาวก็
ก็โอเคพ่อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางสุวรรณก็จะได้ขอ ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อก็คือตามที่เฮาเว่าอะไรพ่อพี่น้องเอ้ยก็ขึ้นกับ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแต่ละครอบครัวเนาะก็เฮาสิตัดสินว่าเพื่อนน้องแต๋วแล้วก่อนหรือเพื่อนน้ำฝนแล้วก่อนหรือว่าเพื่อนน้องหนิงแล้วก่อนเฮาก็ยังบ่ กล้าเว้าพันธงเนาะเพราะว่าขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าเพิ่นได้สดซอยเข้ามาเนาะเพราะว่าคือทางสบุญนี่รับเต็มๆก็คือทางเพื่อนน้องหนิงเนาะ ไปน้องหนิงนี่ทางสบุญมีงมฮ้อนตั้งเสาเทคานไว้พี่น้องเลยแต่ว่า ชีขั้นตอนต่อไปนี่กะทางสบุญก็ยังบ่กล้าฟันธงว่าน้องหนิงสิได้ก่อนหรือว่าจังใดเนาะแต่ว่า เพื่อนน้องแต๋วเรือน้ำฝนนี่ น้องแต๋วนี่ก็หลายคนสมทบช่วยกันทางทีมงานเฮาแน่ทางสบุญเพิ่นแน่เนาะ กะพูดนิดพูดน้อยช่วยกันหลายๆซ่องพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาก็ดีใจเนาะที่มีหลายคนช่วยแต่ว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วก็ บ่มีหยังคืบหน้าเฮาก็ คิดแบบยันทั้งเพิ่นว่าเออแบบยันมุกน้อยมุกต้อยใจนี่ก็เฮาก็บ่กล้าฟันธง นี่ตลอดถ้าเบิ่งทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนะเพิ่นพี่น้องเอ้ย ส่วนสบุญก็ยังมีงบส่วนที่สบุญแจ้งบอกน้องแตวว่าได้ยังเหลืออยู่ว่าสิเอาหยังมากก็รอถ้าเบิ่งทางเพิ่นตั้งเสาเทคานขึ้นแล้ว ว่ายังขาดเหลืออีหยังเนาะทางเฮาก็สิจัดการให้ทาง ที่พอเพิ่นได้วางมุกวางใจให้เฮาเป็นสะพานบุญให้เนาะก่อนอื่นก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางพอ บุญยงหลายๆเด้อพอเด้อที่ได้มีน้ำจิตน้ำใจให้ไว้วางใจให้ทางลูกเป็นสะพานบุญให้เนาะ โดยสำหรับคลิปนี้เฮาก็จะได้ขอลาพี่และน้องไปก่อนขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี